อุตรดิตถ์แดนฝันสวรรค์บนดินมีอยู่จริงค่ะ ที่นี่ตำบลวังดิน อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ พบกับกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม พร้อมเรียนรู้วิถีชีวิตของคนพื้นถิ่น พักวังดินหนึ่งคืนอายุยืนไปหนึ่งปี
ว้ายได้แล้ว
สุขใดเล่าจะเท่านั่งล้อมวงกินข้าวกัน และนี่คือวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่หาดูได้ยากยิ่ง อยากรู้ว่าเป็นยังไง คุณต้องลองมาสัมผัสดู และนี่คือดวงดาวที่ใสสุขสว่างที่เชิญลงมาเล่นสนุก
เฮ้ย เฮ้ย
เอานี่มาขอ ลงมาเลย
เอาด้งมาเร็ว
นอกจากคุณจะได้เห็นวัฒนธรรมที่หาดูได้ยากเช่นนี้แล้ว คุณยังจะพบกับความโชคดี โชคดียังไงคุณต้องลองมาสัมผัสดู
เอามาโวย
นอกจากค่ำคืนที่คุณได้รับความโชคดีและความสนุกตื่นเต้นแล้ว ช่วงเช้าคุณยังได้พบกับบรรยากาศที่ดีงามและสุขภาพที่ดีด้วย ตื่นขึ้นมาในเช้าที่สดใส พร้อมกิจกรรม วิ่งและปั่นจักรยาน แล้วพบกันที่วังดินนะคะ